อ่าเอาละครับผม วันนี้อยู่กับ Battlefield ไฟว์ นะฮะ ผมรู้สึกตื่นเต้นมากวันนี้ เพราะว่าผมจะพาไปดูโปรนะครับแหม กับความโหดของเขาว่าแม่งมันสุดยอดขนาดไหนในการที่ อ่า สำหรับเขาที่คนที่ไม่มีฝีมือนะฮะ ในการเล่นนะฮะ ที่ได้ใช้โปรแล้วก็เข้า เข้าสู่ความมืดโดยโดนความมืดครอบงำไปแล้วนะฮะอ่ะเราไปดูกันด้วยตัวนี้เลย ทีม Deathmatch ฮะ มันจะชัดเจนมากนะฮะอ่ะเราไปดูกัน โอ้โห เอ้า อ๋อ ถูกแล้ว ตกใจนะนึกว่ากดผิด เอาละฮะ เราก็แท็บดู อ่า ยังอยู่นะ คุณ แซด เจ ซี แซด เนี่ยฮะ หกเจ็ด เนี่ยฮะ โอ้โห อ๋อ ถือ launch mine ด้วย โอ้ ถือไปแล้วฮะ จะจิ้มแล้วฮะ จิ้มอะไร จิ้มอะไร โอ้โห เฮ้ย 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 อ่ะ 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 โอ้โห แทง โอ้ ใช้มีดแทงไปแล้วนะฮะ แหม โปรมองด้วย โอ้ โอ้ โอ้โห อื้อหือ ยิ่งกว่าคาวบอยนะ ยิ่งกว่าพลัง Red Eye ใน Red Dead Redemption อีกนะฮะ โอ้โห อืม นี่มันผู้รอบรู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานหรือเปล่าฮะ ผมหาไม่ใช่นะฮะ หมายแล้วครับ หมายแล้ว โอ้โห โปรโดนยิงตายนะฮะ เป็นไปได้ เป็นไปได้ เรามีคู่แข่งไหมฮะ เหมือนเราจะมีคู่แข่งอยู่นะฮะ ผมไม่แน่ใจนะคุณ ฮะ คุณโฮ โฮเสียบอะไรเนี่ย นะฮะ ไม่แน่ใจเรามาดูกัน ว่าคนนี้จะเป็นผู้ต้องสงสัยของเราได้อีกคนหรือเปล่า โอ้โห hip fire headshot โอ้โห พลังช่างเก่งกล้า โอ้โห โอ้โห แม่ โอ้โห ยิงตัวแต่โดนหัว อื้อหือ พลังเขาช่างแกร่งกล้า ยิ่งกว่าเจไดส์ แหม แหม น่ากลัวจริงๆครับ ด้วย นี่มัน นี่มันเป็น perk พิเศษของเซิร์ฟ Official ของทาง อี เอ นะฮะ แหม ทำไปได้ นะฮะ โอ้โหเห็นซะด้วยโอ้โหยิงทะลุตึกกันไปเลยว้า แหม พลังนี้โอ้โห เหมือนจะมีผู้ท้าชิงเยอะแยะมากมายเลยฮะ โอ้โห ซีเจ เยียงลินลิน แวง ลินลิน โอ้โหโดนยิงตายอะ ขนาดโปรนะยังโดนยิงตายนะฮะ ให้ตายสิ โอ้โหนี่แบบ เป็นโปรแบบโปรแบบ ยุค medieval หรือเปล่าฮะใช้อาวุธ melee เนี่ยแหม เหมือนเขาจะอินกับการลอบฆ่าพิเศษ หรือการใช้อาวุธมีดดาบนะฮะแหม โอ้โห เฮ้ยเขากำลังทำอะไรอ่ะ ผมไม่เข้าใจจริงๆเลย โอ้ ไม่มันนะฮะเปลี่ยนคน โอ้โหตายแล้วเมื่อกี้ มาฮะดูพลัง sniper พลัง Red Eye เฮ้ยไม่ใช่ Dead Eye โอ้ โค้งเขาก็ บินเลยทีเดียวเชียวอุ้ยโปรโดนชุบโอ้ยตายสิดูแล้วพลังโค โอ้โห นี่มันโปร วี เอส โปรป่ะฮะ โอ้ยจริงด้วย จริงหรือเปล่าฮะ versus กับแฮกแฮกเกอร์ versus แฮกเกอร์ป่ะฮะโอ้โหนี่มันนี่มันก็แมตช์แฮกเกอร์ versus แฮกเกอร์อยู่แล้วนี่ แม่ผมลืมนึกไปเลยว่ามันมีแฮกเกอร์ทั้งสองฝั่งเนี่ย มา แม่ โอ้ยเหมือนโปรเขาจะไม่ทำงานหรือเปล่า เฮ้ยจริงไม่โดน โอ้ยยิงไม่ติดหัวโอ้ยติดหัวแล้วโอ้ โปรไม่ได้รับมาตรฐานนะฮะ แหมต้องยิงถึงสองนัดแหม โอ้โห โดนนะฮะ อ้าวจอดำโอ้จอมืดเขายิงตายได้โอ้ พลังพิเศษโอ้ บี เอฟ Thailand นะฮะโอ้ ขอแสดงความตกใจด้วยนะฮะ แหม เอ๊เหมือนคุณซัสเจนี่เขาก็ยังสามสิบหกเหมือนเดิมเลยนะ อ่า คุณโฮ โฮ โฮเสียบโฮแซบอะไรเนี่ย โอ้โห โอ้นี่มันโค้ชจาก ปีสองศูนย์เจ็ดเจ็ดหรือเปล่าฮะมันแม่นยำซะเหลือเกิน โอ้โอ้โห แฮกเกอร์ที่โดนแฮกเกอร์ยิงตาย <laughs> อะไรกันครับเนี่ย โอ้ โอ้โหอีกแล้ว โอ้ หรืออาจจะเป็น perk พิเศษของปืนคาเก้าแปดก็ได้นะฮะใครจะไปรู้ แหมตายสิ อุ้ย ปกติฮิปไฟต้องติดหัวแล้วฮะโอ้ยโดนหัวไม่ตายเมื่อกี้ เฮ้ย โอ้ไม่เสถียรด้วยเนี่ยดูทรงอ๋อนั่นนะยิงโอ้โห ยังจากเขาโดนยิงนะฮะ อันนา อันนา อันนาสโคปบัคเขาก็ยิงได้นะฮะ อันนา แหมยังชอบจริงเลย โอ้ โอ้ เขาใช้หมวกอะไรฮะทำไมเขายิงโดนหัวไม่ตาย เฮ้ยนี่มันเป็น perk พิเศษจริงๆนะที่ผมบอกแล้วว่ามันคือศึกระหว่างแฮกเกอร์กับแฮกเกอร์นะฮะ แหมอย่างที่พูดไว้ไม่มีเพียบจริงๆนะ <laughs> ยิงแฮกเกอร์ตายนะขอแสดงความดีใจเลยฮะ <laughs> เอ้หรือว่ามันแฮกกันทั้งเซิร์ฟเลยวะเนี่ย เออใครจะไปรู้วะ โอ้มันมีคน <laughs> คิวได้ศูนย์นะแต่ตายไปสิบเอ็ดแล้วนะฮะเขานี่เล่นเล่นเพื่ออะไรอยู่นะฮะเขาอยากผมอยากรู้จริง